สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 2 มิถุนายน 2567 ครับผม มื้อวานเลขออกครับผมเนาะ บนครับ 593 ล่างออก 42 ครับ มีไผโชคดีบ่น้อครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเองครับผม ได้อยู่ครับผมเนาะ ได้อยู่นะครับ มื้อนี้ครับผม จะมีข่าวดีมาแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผม มื้อนี้ครับ ผมจะเปิดให้เข้ากลุ่มฟรีเด้อครับผมเนาะ เปิดให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับผม ถ้าใครเข้าทันก็ทันนะครับ ไม่ทันก็ไม่มีแล้วนะครับผมเนาะ เปิดอีกแค่ 3 กลุ่มครับผม คลิปนี้จะเปิดกลุ่มหนึ่ง คลิปหน้าจะเปิดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเปิดกลุ่มหนึ่ง มื้อนี้จะลง 3 คลิปครับ จะเปิด 3 กลุ่มนะครับ ให้ FC ทางช่องสแกน QR Code ที่ผมขึ้นหน้าจอ เข้าร่วมกลุ่มได้ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อวานครับ เลขออกครับ 593 ครับผมเนาะ นี่ครับ ผมซื้อลอตเตอรี่ครับผม 9339 เยอะมากครับผม นี่ครับ ผมถูก 93 เมื่อวานครับผมเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดวงดีมากครับผมเนาะ นี่ครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็มีแต่ 9339 แล้วก็ 030 0330 นะครับ นี่ครับผม 93 ครับผม แต่ว่าลอตเตอรี่บ่ถืกครับผมเนาะ แต่ว่าเอกชนถูกอยู่ครับผม นี่ครับ 93 ครับ มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวมาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาหา เพิ่นว่า พหัสพี่เสียดายมากเลยนะ ให้ 42 บน ออก 42 ล่างครับ นี่ครับ เพิ่นให้มาครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับ ให้มา 4 กับ 5 ครับ 5 มาหลักร้อยครับผมเนาะ เลขออก 593 ครับ ล่างออก 42 ครับ ให้บนครับ 42 ออก 42 ล่างครับ นี่ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับผมเนาะ เพิ่นให้มาครับ เปิดตัวงวดแรกครับผม ล่างอย่างเดียว 9 กับ 3 ครับ 9 กับ 3 ขึ้นบนนะครับ เลขออก 93 บนครับ นี่ครับ สำหรับคนที่รอเลขล่างครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ คลิปนี้จะเป็นบนอย่างเดียวครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะครับ เข้าที่ 5 นะครับ หลักร้อยครับ เข้าที่ 5 หลักร้อยครับ เลขออก 593 ล่างออก 42 ครับ นี่ครับ 42 ลงล่างครับผมเนาะ 42 ลงล่างครับ FC ทางช่องกะ มีไผโชคดีบ่เนาะครับผมเนาะมีไผถูกบ้างครับผม ก่อนอื่นครับผมก่อนอื่น ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะย้ำกับ FC ทางช่องครับผม ถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มครับผมเนาะผมเปิดแค่วันนี้วันเดียวนะครับเพราะว่าเปิดแป๊บเดียวจะเต็มแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้กลุ่มแรกครับผมเนาะคลิปต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งครับแล้วก็คลิปต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งครับเปิดแค่3กลุ่มครับผมเนาะกลุ่มละ500คนครับถ้าใครเข้าทันก็ทันเด้อบ่ทันกะไม่โอกาสหน้าครับผมเนาะ มาดูนี่ก่อนครับ สรุป <coughs> เลขดังครับผมสรุปเลขดัง10อันดับครับนี่ครับ อันดับ10ครับ2442ครับอันดับ3ครับ93ครับนี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะถ้าใครซื้อ10คู่นี้นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็ต่อมาครับเลขล็อกจากกทมครับผมล่างอย่างเดียวครับให้4ครับ42เข้าเต็มๆครับให้4ครับ42เข้าเต็มๆครับ แล้วก็เลขวิ่งภูเก็ตครับวิ่ง9ครับแล้วก็ชุด3ตัวครับเข้า3ตัวโต๊ดครับผมเนาะ539ครับเลขออก593ครับนี่ครับผม ของพี่สาวสระบุรี ให้2กับ4บนออก4 2ล่างครับ แล้วก็ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ วิ่ง2ล่างครับ2442ครับนี่ครับผมวิ่ง2ล่างครับ2442ครับ แล้วก็เลขวิ่งสายเหนือครับเลขวิ่งสายเหนือ วิ่ง3บนอย่างเดียวครับนี่ครับวิ่ง3บนอย่างเดียวครับ มาที่93ครับเลขออก593ครับก็ถือว่า เลขวิ่งบนเพิ่นแม่นมากครับผมเนาะเข้ามาแล้ว4งวดติดต่อกันครับนี่ครับ ต่อมาครับผมต่อมาครับ เลขของ ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมครับนี่ครับ93ตรงๆครับ93เข้าตรงๆนะครับนี่ครับ เพิ่นแจ้งเขามาครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นถือ600,000กว่าครับผมนี่ครับ ถูก93 600,000กว่าครับแต่ว่าเพิ่นวิ่งศูนย์บนล่างบ่ถือครับผมเนาะ ต่อมาครับผม พี่หนึ่งคาแคร์ครับ93ตรงๆครับแล้วก็5ไม่ใช่953ครับนี่ครับเข้า3ตัวโต๊ดครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ แล้วก็ต่อมาครับผม FC ตังครับ42ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับให้93ล่างออก93บนครับเขาเยอะมากครับผมเนาะ เขาเยอะมากครับผม ส่วนของผมเองครับของผมเอง มาให้ดูก่อนนะ ของผมเองครับให้บนวิ่งที่3แล้วก็ให้ล่างวิ่งที่4วิ่งบนเข้าที่93วิ่งล่างเข้าที่42ครับนี่ครับผมซื้อนี่ครับ30 32 41 49แล้วก็แก้อีกคู่หนึ่งครับผม93ครับผมเนาะซื้อหาคู่ครับผมถ้าใครจำได้ครับผมผมย้ำกับ FC ทางช่องอยู่ว่าผมซื้อ4คู่นี้กับอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือ93ครับผมเนาะนี่ครับ ผมให้42บนออก42ล่างนะครับ นี่ครับเอาก็ตามนี้ครับผมเนาะหรือว่า ของ ลุงโชคดีครับนี่ครับ93ตรงๆครับ แล้วก็หลัก10ล่างครับ แม่สระบุรีครับ245มาที่4กับ2มาทั้ง2ตัวครับ แล้วก็ของผมเองครับนี่ครับ42กันครับ248ครับหลัก10ล่างครับ มาครับผมมาครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีครับผมบนอย่างเดียวไม่รอช้าครับผมเนาะปล่อยต่องวดครับ งวดที่แล้วเสียดายมากครับผมเนาะ ซื้อลอตเตอรี่9339เยอะมากครับผม บ่ได้ครับผมเนาะเพราะว่ามันออกบนครับผมถ้าออกล่างก็ถูกที่93นะครับ แต่ว่าผมได้เอกชนครับผมเนาะ ได้เอกชนอยู่นะครับผม93ครับ มาครับผมมาครับ เพิ่นโทรมาหาเมื่อคืนครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวไม่รอช้าปล่อยต่องวดนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีครับจากปทุมธานีครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวครับผม ไม่รอช้าครับผมเนาะปล่อยต่องวดครับ <coughs> บนอย่างเดียวครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับ ให้ที่บนครับ 7 กับ 0 ครับ 7 กับ 0 ครับ จับคู่ให้ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ จับคู่ให้ 4 คู่เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือ 7 1 ครับ 7 5 ครับ 0 1 ครับ 0 5 ครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวครับผมเนาะ ให้มาครับ เลขวิ่งบนครับ 7 กับ 0 นะครับ จับคู่ครับ 71 75 01 05 ครับ ลงวันที่ครับ 116/6/67 ครับ อย่าลืมเด้อครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มครับ ผมขึ้น QR Code หน้าจอให้ FC ทางช่อง สแกน QR Code ขึ้นหน้าจอได้แล้วครับผมเนาะ เข้ากลุ่มฟรีครับผม นี่ครับ คลิปนี้กลุ่มหนึ่ง คลิปหน้ากลุ่มหนึ่ง แล้วก็ออกคลิปหน้าอีกกลุ่มหนึ่งครับผมเนาะ เปิดแค่ 3 กลุ่มพอครับผม เพราะว่าตอนนี้ขอบคุณ FC ทางช่องครับผมเนาะ ที่ติดตามครับผม ตอนนี้คนติดตามผม 600,000 คนแล้วนะครับผม ให้ดูก่อนนะ 600,000 คนแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ฉลองครบ 600,000 ผู้ติดตามครับ ผมดูก่อนซิ ใช่หรือเปล่า นี่ครับผม 600,000 คนแล้วนะครับ 600,000 คนแล้ว ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะ ถ้าบ่มี FC ทางช่องก็ไม่มีผมวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำความดี แล้วก็จะหาเซียนเก่งๆ เซียนดีๆ มาฝากต้อน FC ทางช่องครับผม แคปหน้าจอเอาครับ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ